อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ วันนี้คุณครูจะพาพวกเราเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาจากกราฟเส้นนั่นเองนะคะ อ่า โดยคาบที่แล้วก็คือเราเรียนไปเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับแผนภูมิแท่ง อ่า วันนี้จะเป็นกราฟเส้นต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะโดยมีตัวอย่างที่หนึ่งคือ อ่า ข้อมูลของกราฟเส้นจะเป็นดังนี้นะคะ ก็คือการประปาส่วนภูมิภาค อ่า ตัวย่อก็คือกปภ เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่ผลิตและให้บริการเกี่ยวกับน้ำประปา เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ อ่า ยกเว้นกรุงเทพมหานครนะคะ นนทบุรีและสมุทรปราการนั่นเองโดยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้จำหน่ายน้ำประปาให้กับผู้ใช้บริการดังนี้ อ่า ถ้าเราดูข้อมูลของกราฟเส้นนะคะ ก็คือจะเป็นกราฟเส้นที่แสดงปริมาณการจำหน่ายน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองปริมาณในที่นี้จะมีหน่วยเป็นล้าน อ่า รบจุดโมจุด อันนี้ย่อมาจากอะไรคะ ก็คือลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะ อ่า ก็คือล้านลูกบาศก์เมตร ทีนี้ปี ปีพศตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงปีหกศูนย์นั่นเอง อาจจะสังเกตเห็นได้ว่าจากกราฟมีปริมาณการจำหน่ายที่เป็นยังไงเอ่ยอ่า จากปีแรกก็คือ ห้าสี่ ไปปี ห้าห้า ก็คือเพิ่มขึ้น อาจจะเห็นได้ว่าลักษณะกราฟมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นยังไงเอ่ย เพิ่มขึ้นตลอดใช่ไหมคะ อ่า ก็คือมีการเพิ่มขึ้นตลอดเลย ดังนั้นก็คือการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบกราฟนี้จะช่วยให้เรานั้นเห็นมองเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจากข้อมูลอันนี้โจทย์จะถามว่าอย่างไร อ่า และเราจะแก้ปัญหา จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับโจทย์ที่เป็นกราฟเส้นได้อย่างไร อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ โดยโจทย์ถามว่าอะไรคะ น้ำประปาเฉลี่ยลูกบาศก์เมตรละ สิบเอ็ด บาท จากปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่า ตรงไหนเอ่ย อ่า ก็คือปีห้าเก้า ปีห้าเก้า ถึงปีหกศูนย์ ตรงนี้ ใช่ไหมคะ ก็คือน้ำประปานั้นเฉลี่ยลูกบาศก์เมตรละ สิบเอ็ด บาท อ่ะ ทีนี้โจทย์ถามว่าอะไรคะ การประปาส่วนภูมิภาคจะได้รับเงินค่าน้ำประปาเพิ่มขึ้นเท่าใด ดังนั้นเราต้องหาในส่วนของปีห้าเก้าถึงปีหกศูนย์นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหาว่า อ่า นักเรียนจะมีวิธีการแก้อย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง และในการหาคำตอบเราต้องทำอย่างไรคะ อ่า ก็คืออันดับแรกเลยเราต้องหาปริมาณของน้ำที่เพิ่มขึ้นจากปีพศห้าเก้าถึงปีหกหกศูนย์นั่นเอง ก็คือจาก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ไปเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง อ่า ว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยนำไปคูณกับค่าน้ำประปาหนึ่งลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ซึ่งจากโจทย์เมื่อกี้บอกมาว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรนั้นคือเท่าไหร่คะ ก็คือเฉลี่ยแล้ว สิบเอ็ด สิบเอ็ด บาทนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาหาในส่วนของน้ำที่เพิ่มขึ้นก่อนจากปีห้าเก้าถึงปีหกศูนย์ อ่า เราเวลาเราจะหาว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ต้องเอามาทำยังไงกันคะ อ่า เอามาลบกันนั่นเองใช่ไหมเอ่ย อ่า โดยนำหนึ่ง อ่า อันนี้ก็คือปริมาณมันจะเป็นล้านใช่ไหมคะ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านก็คือเท่าไหร่เอ่ย อ่า หนึ่งล้านก็คือจะมีศูนย์กี่ตัว ศูนย์กี่ตัวคะ หนึ่งล้าน อ่า อ่า ไหนลองนับสิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน อ่า อีกตัวหนึ่ง อ่า ดังนั้นครูขอลบตรงนี้ก่อน อ่า ดังนั้นเวลาเราเขียนเครื่องหมายจุลภาคนับ หนึ่ง สอง สาม จากข้างหลัง แล้วก็ใส่ หนึ่ง สอง อ่า จะเห็นได้ว่า หนึ่งล้านจะมีศูนย์หกตัวใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้น ตรงนี้ อ่า เป็นการเขียนว่าจากปริมาณ หนึ่งสองสองศูนย์ ตรงนี้มันก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านนั่นเอง ใช่ไหมคะ ลบกับ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันสองร้อยส สามสิบสอง ลบกับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้าน อาจจะเห็นได้ว่าศูนย์ มีหกตัวนะคะ อ่า เอามาลบกันก่อนเพื่อที่จะหาปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มาทำยังไงต่อ อ่า ค่อยมาคูณกับค่าเฉลี่ยของน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็คือ สิบเอ็ด บาทนั่นเอง อ่า ทีนี้ วิธีการก็คือเอามาลบกันในวงเล็บ อ่า หนึ่งสองสามสอง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ลบกับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ อ่า ศูนย์ข้างหลังหกตัวไม่ต้องคิดนะคะ เราคิดแค่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ลบกับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ อ่า ลบกันแล้วก็คือเหลือ สิบ สิบสอง นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยศูนย์ข้างหลังอีกหกตัวนะคะ อ่า อันนี้ก็คือลบกันแล้ว เท่ากับ สิบสอง ล้านนั่นเอง อ่า สิบสอง ล้านเสร็จแล้วค่อยมาคูณกับค่าเฉลี่ยของน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตร ซึ่งจากโจทย์เมื่อกี้บอกว่าค่าเฉลี่ยลูกบาศก์เมตรละก็คือ สิบเอ็ด บาทนั่นเอง อ่า คูณกันเสร็จแล้ว ทีนี้เวลาการคูณเพื่อเวลาคูณหลักการคูณ ก็คือมันจะมีวิธีการหลายวิธี บางคนอาจจะไม่ถนัดก็คือเอามาคูณกันหมดเลยก็ได้ หรือว่าใครจะ มีวิธีที่คูณ คิดเลขเร็ว อ่ะ ศูนย์ เราไม่ต้องคิดก่อนใช่ไหมคะ หกตัวเราเอาแค่ สิบสอง คูณกับ สิบสอง คูณกับอะไรเอ่ย อ่ะ สิบสอง คูณ สิบสอง คูณกับ สิบเอ็ด อ่ะ เอา สิบสอง คูณกับ สิบเอ็ด สิบสอง คูณ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ไหนลองท่องสูตรคูณสิคะ หนึ่ง คูณ สอง ถ้าใครจำไม่ได้ก็ตั้งคูณ หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ต่อไปคูณในบรรทัดถัดไปเราใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัวใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปหนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ทีนี้นำมา ทำยังไงเอ่ย อ่า เอามาบวกกัน สองบรรทัดนี้มาบวกกันก็จะได้สอง หนึ่งบวกสองเป็นสาม อ่า แล้วก็หนึ่ง ดังนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นั่นเอง พอคูณเสร็จแล้ว อ่ะ ก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็เราเติมศูนย์ที่เราไม่ได้คิดตอนแรกก็คือหกตัว ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนั่นเอง อ่า ดังนั้นข้อนี้จากที่โจทย์ถามว่า จากปี ห้าเก้า ไปถึงปี หกสิบ จะต้องจ่ายค่าน้ำที่เพิ่มขึ้นคือเท่าไหร่ ก็คือหนึ่งล้านหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านบาทนั่นเองสำหรับข้อนี้ และต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองกันต่อนะคะ อ่า โดยตัวอย่างที่สอง บอกเกี่ยวกับข้อมูลของอะไรคะ ประเทศไทยใช้พลังงานจากแหล่งต่างๆ เช่นน้ำ แสงอาทิตย์ ลม ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกระทรวงพลังงานได้รายงานมาว่าปริมาณการใช้ถ่านหินลิกไนต์ ในการผลิตไฟฟ้า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะเป็นดังนี้อ่ะก็คือนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของกราฟเส้นนั่นเอง ทีนี้อ่ะปริมาณของหินลิกไนต์ที่ใช้ผลิตไฟฟ้าก็คือมีหน่วยเป็นปริมาณล้านตันนั่นเอง อ่าทีนี้เราดูนะคะแผ่จากกราฟเส้นอันนี้ก็คือมีการใช้เส้นระยะเหมือนเดิมนะคะอ่าทีนี้จากกราฟจะเห็นว่าตอนแรกอ่าปีห้าหก ไปเป็นปีห้าเจ็ดมีการเพิ่มขึ้นต่อไปหลังจากปีห้าเจ็ดไปเป็นปีห้าแปดมีการลดลดลงนั่นเองอ่าและหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นและลดลงใช่ไหมคะอ่าก็จะเห็นว่าการนำเสนอในรูปแบบของกราฟเส้นนี้ก็คือเราสามารถที่จะดูออกได้เลยว่าอ่าตัวเลขมันมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลดลงอ่าทีนี้เดี๋ยวเอาข้อมูลนี้มาตอบคำถามซึ่งคำถามมีอยู่ว่ายังไงคะ อ่าคำถามถามว่าตั้งแต่ปีพศห้าหกถึงหกศูนย์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยใช้ถ่านหินลิกไนต์เฉลี่ยปีละกี่ล้านตันอ่าซึ่งแต่ละปีเราจะเห็นว่าก็คือเดี๋ยวเพิ่มขึ้นเดี๋ยวลดลงตัวเลขก็คือไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ทีนี้โจทย์ให้ถามว่าอ่าก็คือตั้งแต่ปีห้าหกถึงหกศูนย์เฉลี่ยปีปีละกี่ตันอ่าเจอคำว่าเฉลี่ยอีกแล้วซึ่งในการหาค่าเฉลี่ยนี้ ก็คือเราต้องการหาว่าอ่าทุกปีที่มารวมกันแล้วแล้วก็ตกปีละเท่าไหร่ก็เท่าเท่ากันนั่นเองดังนั้นคำว่าเฉลี่ยในที่นี้อ่าเดี๋ยวเรามาหากันนะคะว่าหายังไงเอ่ย โดยมีวิธีคิดอ่าวิธีคิดคิดยังไงเอ่ยคะอันดับแรกเราต้องทำยังไงก่อนก่อนที่จะหาค่าเฉลี่ยได้นั้น อ่าก็คือเวลาเราจะหาค่าเฉลี่ยเราต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันก่อนใช่ไหมคะตั้งแต่ปีห้าหก ถึงปีหกศูนย์นั่นเองอ่าโดยอันดับแรกเลยก็คือต้องหาปริมาณการใช้ถ่านหินทั้งหมด อ่าตั้งแต่ปีห้าหกถึงปีหกศูนย์นั่นเองอ่าโดยนำปริมาณถ่านหินที่ใช้ในแต่ละปีมารวมกันก็จะได้อ่ารวมกันก็คือต้องเอามาบวกตั้งแต่ก็คือเราต้องการหาว่า ตั้งแต่ปีห้าหกใช่ไหมคะอ่าตั้งแต่ปีห้าหก ห้าหกถึง หกสิบ ก็คือจะมีค่าเฉลี่ยปีละกี่ล้านตัน ดังนั้นเราต้องเอาข้อมูลของแต่ละปีมารวมกันก่อน ก็คือเอาตัวเลขของแต่ละปี คือปริมาณที่ใช้ถ่าน ก็คือ สิบหกจุดเก้า บวก ยี่สิบจุดสี่ บวก สิบสี่จุดสามหก บวก สิบหกจุดสี่หนึ่ง และบวก สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง อ่ะ คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะ ในการบวกนักเรียนน่าจะเป็นแล้วใช่ไหมคะ อ่า ในการบวกหลักการบวกเลขทศนิยมก็คือเราต้องตั้งจุดทศนิยมให้ตรง อ่า แล้วก็ตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ก็คือหลักส่วนสิบ หลักส่วนร้อย ต้องตั้งให้ตรงนะคะ แล้วก็จึงทำการบวก ทีนี้บวกกันแล้วได้คำตอบคือ แปดสิบสามจุดเก้าสาม นั่นเอง ก็คือมีหน่วยเป็นล้านตัน ทีนี้ขั้นแรกเราหาปริมาณถ่านหินทั้งหมดตั้งแต่ปี ห้าหก ถึง หกสิบ ได้แล้ว ทีนี้นำมาหาค่าเฉลี่ย อ่า ค่าเฉลี่ยทำยังไงเอ่ย ก็คือเวลาเราจะหาค่าเฉลี่ยเราต้องเอาข้อมูลทั้งหมด อ่า ก็คือถ่านหินทั้งหมด มาหารด้วยจำนวนปีที่ใช้นั่นเอง อ่า ปีที่ใช้ทั้งหมดไม่กี่ปีก็คือ ห้าหก ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ ก็คือทั้งหมด ห้า ปีใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าเฉลี่ย อ่า ค่าเฉลี่ยก็คือ เวลาเราจะหาค่าเฉลี่ย คือเราต้องเอาข้อมูลทั้งหมด อ่า ทั้งหมดมาบวก บวก อ่า บวก อันนี้มี ห้า ปีใช่ไหมคะ อ่า ก็คือบวกทั้งหมดแล้วก็หารด้วยจำนวนปีทั้งหมดคือเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ ห้า นั่นเอง อ่า เวลาหาค่าเฉลี่ยเราต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ ห้า ปีนั่นเอง ทีนี้ก็จะได้ว่า แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด แปดสิบเก้าจุดเก้าแปด หารด้วย ห้า ซึ่งในการหาร อ่า เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ ก็คือหารยังไงเอ่ย อ่า หารมันก็เหมือนกับการที่เราหารจำนวนนับปกติใช่ไหมคะ อ่า จุดทศนิยม ก็ต้องตั้งให้ตรงกับตัวตั้งใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้หารแล้วได้คำตอบคือ สิบหกจุดเจ็ดเก้าหก ล้านตันนั่นเองสำหรับข้อนี้และต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามกันอีกนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง อ่า โดยตัวอย่างที่สามก็คือจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ ป่าไม้ อ่า เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสิ่งมีชีวิต ช่วยรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม ถ้าป่าไม้ถูกทำลายลงไปมากๆ ย่อมส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง จากรายงานของกรมป่าไม้ เนื้อที่ป่าไม้ของประเทศไทยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีดังนี้ ก็คือบอกในส่วนของเนื้อที่ป่าไม้ของประเทศไทยนั่นเอง โดยมีเนื้อที่เป็นไร่ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปีห้าหกถึงปีหกศูนย์ ลักษณะของกราฟเป็นยังไงคะ ตอนแรกเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลง ลดลง ลดลงไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้เรามาดูคำถาม อ่า คำถามถามว่า ถ้ากรมป่าไม้ตั้งเป้าหมายว่าในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศไทยต้องมีเนื้อที่ป่าไม้เท่ากับปีห้าเจ็ด อ่า ไหนปีห้าเจ็ดเอ่ย ปีห้าเจ็ดคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นปีห้าเจ็ดมีเนื้อที่เท่านี้ จากข้อมูลในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่า ก็คือตั้งเป้าหมายว่าในปีเจ็ดสิบ ประเทศไทยต้องมีเนื้อที่ป่าไม้เท่ากับปีห้าเจ็ด อ่า ก็คือเท่ากับปีห้าเจ็ดตรงนี้ จากข้อมูลในปีหกสิบ กรมป่าไม้ต้องปลูกป่าเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ อ่า แสดงว่า จุดสำคัญของเราก็คือจากปีห้าเจ็ดและปีหกศูนย์นั่นเอง อาจจะเห็นได้ว่าตอนแรกปีห้าเจ็ดเท่านี้ใช่ไหมคะ อ่า หนึ่ง เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสองล้าน แต่พออยู่ถึงปีหกศูนย์ปุ๊บ อ่า จากถึงปีหกศูนย์นั้นป่าไม้มีการลดลงไปอย่างมากเลย ดังนั้น กรมเป้าหมายตั้งเป้าหมายว่าในปีเจ็ดสิบจะต้องมีเนื้อที่ป่าไม้เท่ากับปีห้าเจ็ดนั่นเอง ดังนั้นต้องปลูกป่าเพิ่มขึ้นอีกเท่า เท่าไหร่ก็กี่ไร่ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการคิด ซึ่งมีวิธีคิดอ่าดังนี้นะคะ ก็คือเราต้องหาเนื้อที่ป่าไม้ที่กรมป่าไม้ต้องปลูกป่าเพิ่มขึ้นในปีเจ็ดสิบโดยนำเนื้อที่ป่าไม้ในปีห้าเจ็ดอ่าลบด้วยกับเนื้อที่ป่าไม้ในปีหกสิบนั่นเอง อ่าก็คือต้องเอาจากปีห้าเจ็ดเพราะปีห้าเจ็ดเยอะกว่ามาลบกับปีหก หกศูนย์ใช่ไหมคะอ่าทีนี้นำมาลบกัน ลบกันแล้วได้คำตอบคือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่สิบเก้าไร่นั่นเอง อ่า ข้อนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากจนเกินไป อ่า ดังนั้นได้คำตอบแล้ว อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สาม ตัวตัวอย่าง อ่า ในการแก้โจทย์ปัญหาก็คือ นักเรียนต้องอ่านข้อมูลให้เป็นนะคะ อ่า ดูข้อมูลจากกราฟเส้นให้เป็นว่าเป็นยังไง แล้วก็วิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ต้องการหาอะไรนะคะ อ่า ดังนั้นเราก็ดำเนินการแก้โจทย์ปัญหาตามกระบวนขั้นตอนที่เป็น ไปอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะได้ให้คำตอบที่ อ่า ซึ่งจะได้คำตอบ นำมาซึ่งคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง และครูขอสรุปการหาคำตอบอีกนิดหนึ่งก็คือแนวทางในการหาคำตอบนั้น ก็คือเราต้องทำยังไงคะ อ่า จะสังเกตเห็นว่าการที่เราจะแก้โจทย์ปัญหาได้นั้น เราจะต้องอ่านข้อมูลจากกราฟเส้นให้เป็น ก็คือดูว่าข้อมูลที่กำหนดมาให้นั้นเป็นอย่างไร อ่า มีลักษณะเป็นอย่างไร ในปีไหนเป็นแบบไหน อ่า ก็คือดูแต่ละ ตัวดูแต่ละข้อมูลว่ากำหนดมาให้เป็นแบบไหนให้เป็นใช่ไหมคะ แล้วจึงสามารถที่จะคำนวณตามกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาได้นั่นเอง และจบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับกราฟเส้นนั่นเอง อ่า โดยครูยกตัวอย่างมาให้ สาม ตัวอย่าง อ่า ทีนี้อยากฝากนักเรียนนะคะ ว่าอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ อ่า เพื่อที่จะทำให้เรานั้น อ่า เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น อ่า และสำหรับในวันนี้ อ่า ครูก็จะขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคาบหน้ากันต่อนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์